สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ที่ดินถูกที่ดินดีที่ดินนครนายก มีที่นี่ค่ะ โครงการบ้านสวนคูณรักนะคะตำบลทองหลางอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ที่นี่คือที่ดินแบ่งขายราคาถูกแสนถูกค่ะ มาเลยนะคะ ใครต้องการที่ดินเพื่อทำโคกหนองนาโมเดลนะคะทำบ้านสวน ในวัยเกษียณบ้านสวน วันพักผ่อนวันหยุดนะคะ หรือ อยากจะทำสวนเกษตรนะคะ ที่นี่เหมาะมากๆ ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ใกล้ความเจริญ สวยงามทุกแปลงหน้ากว้างประมาณ 40 ลึก 40 สวยงามมากๆ ชุมชนนะคะ แถวนี้คือชุมชน วัดคลอง 30 ค่ะ ใครสนใจที่ดินถูกนะคะ นครนายกนะคะด่วนๆค่ะ ราคาต่อไร่นะคะ ไม่เกิน 700,000 บาทค่ะ ใครติดต่อมาตอนนี้นะคะ เรามีโปรนะคะ แรงมากๆ ขุดบ่อปรับถมที่ให้ฟรีนะคะ ค่าภาษีค่าโอน ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะคะ มีประปาไฟฟ้าหน้าแปลง ใครสนใจติดต่อมาดามอรที่ดินสวย 091 789 5563 ค่ะด่วนๆเลยนะคะ ตอนนี้มีเพื่อนบ้าน หลากหลายแล้วค่ะ